วันที่หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันดีวันหนึ่งที่ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ได้ร่วมกันมีโอกาสในการที่จะน้อมถวายสมเด็จองค์ปฐมซุ้มเรือนแก้วหน้าตักสี่ศอก ปิดทองประดับเพชรคริสตัลทั้งองค์ ที่วัดหนองยะปล่อง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีการร่วมสร้างบุญกุศลต่างๆมากมาย ทั้งนี้พวกเราต้องขออนุโมทนาบุญหรือกราบขอบพระคุณ คุณพี่จักกฤษ โชติวรรณวิรัตน์และครอบครัว หรือพี่เต๋อ ผู้นำกลุ่มของพวกเรา ที่เปิดโอกาสให้พวกเราทั้งหลาย ได้สร้างบุญอันประเสริฐนี้ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพระยายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้พึงได้รับประโยชน์ ความสุข ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด